สูตรตีเม็ดแดง by ZatheKoGaming สวัสดีทุกๆคนนะครับผมในวันนี้พี่ก็จะมาบอกสูตรนะครับก็ไม่ใช่สูตรที่ว่าตายตัวไปนะครับผมก็เป็นหลักการแล้วกันนะครับผมในการตีบวกขึ้นเม็ดแดงนะครับม่วงขึ้นแดงนะครับก่อนอื่นนะครับเราก็มาตีนะครับผมอะไหล่นะครับผมอะไหล่ตัวอะไหล่หรือตัวไก่นะครับให้ขึ้นนะครับม่วงขึ้นแดงนะครับให้แตกเป็นตัวนะครับประมาณ 4-5 ตัวนะครับส่วนมากพี่จะตี4ตัวนะครับ4ตัวปุ๊บตัวที่5เรารีบเข้าไปกดนะครับในตัวจริงเลยนะครับตีให้ครบ 4-5 ตัวนะครับแต่ถ้าติดก่อนหน้านี้คือไปตีวันหลังครับผม พอเราตีเสร็จปุ๊บนะครับเรารีบเข้าเกมเลยครับเข้าเกมแล้วก็ไปกดนะครับให้ไวที่สุดนะครับอย่าลำเลยนะผมถ้าลำเดี๋ยว EA รู้ตัวนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นสูตรนะครับผมเป็นสูตรที่ พี่ใช้มานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูผลงานนะครับว่าที่ผ่านมาพี่ตีอะไรไว้บ้างครับไปครับผม
ติดว่ะโอ้โห โอ้โหติดเฉยโอ้โห เฮ้ยติดว่ะเฮ้ยติดว่ะโอ้โหพี่จะมาโอ้โหตัวที่โอ้โหไม่มาโอ้โห
ผลงานนะครับเม็ดแดงอันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมที่พี่ตีติดนะครับใครที่ติดตาม stream จะเห็นตลอดนะครับว่าพี่ตีตัวอะไรติดบ้างนะครับทีนี้มาดูผลงานเม็ดส้มครับผมผลงานเม็ดส้มนะครับก็ไม่น้อยหน้าเม็ดแดงนะครับผมใครที่อยากรู้นะครับว่าเม็ดส้มนะครับตียังไงใช้วิธียังไงใช้อะไรเป็นหลักการนะครับ กดคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมว่ารอเม็ดส้มนะครับผมหรือคำว่ารอเฉยๆก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาลงคลิปให้นะครับถ้าคลิปนี้นะครับ ไลค์ถึง 8,000 ไลค์พี่จะลงคลิปเม็ดส้มให้ครับผมลุยครับ